อยากให้น้ำหนักเรื่องปัญหาชาวบ้าน
อืม
วันนี้วิกฤตมันเยอะบ้างนะครับผมไม่เห็นด้วยเลยมานั่งคิดกันร้อยห้าร้อยประเทศมีปัญหาเยอะผมคิดว่าท่านนายกก็คิดถูกแล้ว ที่เอาเวลาทุ่มเทเรื่องแก้ปัญหาประเทศ
ยังไม่ได้มีการประชุมอะไรกัน
เพราะประชุมกันก่อนที่ออกข่าวไว้ที่ออกรูปไว้
อ๋อ แต่แต่พี่ไม่ได้ติดใจอะไร ติดใจแต่ว่าอยู่
ไม่พูดส่วนตัวก็พูดกับตัวเองไงไม่พูดกับใคร
อยู่ในตัว แต่เก็บไว้ในใจ
ไม่เก็บอาชีพผมอาชีพอะไร
นักการเมือง
เออ อาชีพนักการเมือง
อืมก็ไม่น่าที่จะมี
แล้วไม่ใช่มาเป็น เป็นจนหัวงอกแล้ว
พี่ไก่ถามประเด็นในเรื่องร้อยห้าร้อยหน่อยนะคะว่าคือ
ผมก็ยังยืนยันนะผมว่าอยากให้น้ำหนักเรื่องปัญหาชาวบ้านน่ะ
อืม
วันนี้วิกฤตมันเยอะบ้างนะครับผมไม่เห็นด้วยเลยมานั่งคิดกันร้อยห้าร้อยนะ
อืม
ประเทศมีปัญหาเยอะผมคิดว่าท่านนายกก็คิดถูกแล้ว ที่เอาเวลาทุ่มเทเรื่องแก้ปัญหาประเทศนะคุณรู้ไหมว่าวันนี้วันนี้วันแรก ที่รัสเซีย ตัด ลดการส่งก๊าซให้กับยุโรป
อืม
จะมีผลกระทบมากเลยนะทั้งโลกนะระบบการเงิน เรื่องอัตราค่าเงินเฟ้อเรื่องต้นทุนพลังงาน เรื่องการค้าขายมีมีมีปัญหามากครับ นั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยอยากโดยเฉพาะสื่อมวลชนน่ะ ไปเน้นเรื่องของปัญหาพี่น้องมากกว่าปัญหา รัฐธรรมนูญดีกว่า
แต่แต่ว่าเรื่องนี้ก็
ห้าร้อยหรือร้อยมันถามก็คุยกันว่าใครจะเข้าสู่อำนาจใครไม่เข้าสู่อำนาจก็ไปถกเถียงกันตรงนั้นน่ะ
อืม
ทำไมไม่ถามแล้วว่า พรรคการเมืองไหนจะทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบน้อยที่สุด พรรคการเมืองไหนจะทำให้ ประชาชนมีอาชีพใหม่ๆมีอนาคตที่นั่นได้อย่างนั้นดีกว่า
อืมในในครมท่านนายกได้พูดคุยเรื่องนี้บ้างไหมอะคะ
พูดครับเมื่อวานนี้พูด
อืม พูดว่า
ในในคอรมอท่านนายกก็จะพูดเสมอว่าวันนี้มีผลกระทบอะไรบ้างอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไง ความมั่นใจการส่งออกการนำเข้าเป็นยังไงท่านก็จะสั่งการไปตอนนั้นเลย
หมายหมายถึงเรื่องร้อยห้าร้อยเนี่ยค่ะ
ไม่พูดเลยครับ
อืม
ก็ดีนะก็ดีว่าท่านนายกไม่พูดเรื่องการเมืองเลยครับ
อืม
ยืนยันเลย
อืมอืม
พูดเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเยอะ
อืม
ปัญหาต้องทำงานเยอะ
แต่แต่ว่าอาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันใกล้จะถึงการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ต้องเตรียมในเรื่องของการที่จะเอ่อการที่จะเลือกตั้งแบบไหนอะไรยังไงอยู่แล้ว
ผมคิดว่าไม่รู้นะผมเป็นนักการเมืองก็ ผ่านมา หลายวิกฤตนะ กติกาไหนถ้าบอกคุณเป็นนักการเมืองคุณก็ต้อง
ยอมรับ
ก็ต้องทำอะครับ ไม่ต้องไปเกี่ยงผมก็ไม่ได้เกี่ยงนะได้เปรียบเสียเปรียบก็ต้องสู้มีแพ้บ้างมีชนะบ้างเป็นธรรมดา ผมก็คิดว่าขณะนี้ ที่ผมตั้งใจคือทำยังไงจะให้คนมีรายได้น้อยมีบ้านอยู่ เป็นบ้านเช่า แล้วก็มีที่พูดง่ายมีที่อยู่ที่ มั่นคง แล้วก็อยู่ได้อย่างมีความสุข
ไม่พี่แต่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประชาธิปัตย์เอ่อแบบไหนถึงถึงจะเหมาะสมถึงว่าจะ
ผมวิเคราะห์แล้วว่าไม่แทบไม่ต่างกันอะ
ได้ประโยชน์ อืม
แทบไม่ต่างกันนะครับคือคนเราเนี่ยสมมตินะมีสมาธิร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เอาสมาธิมาคิดแก้ปัญหาประเทศมากกว่ามาเรื่อง ปูทางเข้าสู่อำนาจดีกว่าไหม
เออทุกพรรคก็คิดกันนะคะ
ก็เขาอาจจะเพิ่งเป็นนักการเมืองมั้ง ท่านก็บอกว่าเวลาที่เหลือทำทำงานทุ่มเทให้เต็มที่ผมบอกคุณได้คุณว่าคุณจะอยู่วันนี้เนี่ยคุณก็ไม่ทราบว่าคุณจะอยู่ก็เปล่า คนชื่อบุญหลายตายไปเมื่อวานนี้
<laughs>
<laughs> จงตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทเถิด
พี่แต่ ในในฐานะที่เป็นหนึ่งในรัฐบาลเป็นห่วงเอ่อวาระแปดปีของนายกที่จะถึงเดือนหน้านี้ไหมคะ
คนชอบพูดว่าผมปลงผมว่าอะไรจะเกิดก็เลี่ยงไม่ได้
อืม
ทุกอย่างพระเจ้ากำหนดไว้แล้ว
อะไรมาก็ยอมรับได้
แน่นอนครับ แน่นอน